สวัสดีค่ะ ชื่อ Yaowarak Phuangmathetsophon ภูมิลำเนา อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรสาวคนเล็กในบรรดาพี่น้อง3คน ของหลวงพ่อสมบูรณ์อนาลโย และคุณแม่จันเพ็งพวงมาเทศ สมรสกับดาบตำรวจประดิษฐ์ยนต์โสพล ผู้บังคับหมู่ สถานีตำรวจภูธรพลขวาว กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ มีบุตรด้วยกัน2คนนะคะ ได้แก่ นางสาวดิษยลักษณ์ยนต์โสพล พนักงานบริษัทหงหลินอิเล็กทริกพาวเวอร์เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ตำแหน่งล่ามภาษาจีนและพนักงานการเงิน ส่วนบุตรสาวคนเล็กก็คือ นางสาวดิษฐาลักษณ์ยนต์โสพล กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย และมีเป้าหมายชัดเจนที่จะประกอบอาชีพทางด้านกฎหมายค่ะ ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านสะเดา อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาการบัญชี วิทยาลัยชุมชนห้วยน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการจัดการ สถาบันนานาชาติแห่งเศรษฐศาสตร์และการจัดการ และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยอดัมสัน ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ประวัติการรับราชการ 3 ธันวาคม 2544 ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้รับราชการครั้งแรก ตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลัง เจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีระดับ 2 องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม 1 ธันวาคม 2548 รับโอนตามผลการสอบแข่งขัน บรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม 16 มกราคม 2553 ครูโรงเรียนมัธยมโพนค้อ 1 พฤศจิกายน 2554 ครูชำนาญการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ 1 มกราคม 2556 ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย 9 พฤษภาคม 2561 เปลี่ยนตำแหน่ง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 15 ตุลาคม 2563 เปลี่ยนตำแหน่ง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตนวิทยา 17 พฤศจิกายน 2563 เปลี่ยนตำแหน่ง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 1 ตุลาคม 2566 ย้ายและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งสิมวิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรและ 31 ตุลาคม 2567 เปลี่ยนตำแหน่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ค่ะสำหรับหลักการและแนวคิดในการทำงานนั้นนะคะก็จะยึดหลักของหัวใจนักปราชญ์แล้วก็หลักอิทธิบาท 4ซึ่งเป็นหลักง่ายๆใช้ได้กับทุกๆเรื่องนะคะหัวใจนักปราชญ์ก็จะประกอบด้วยสุจิปุรินั่นก็คือการฟังให้มาก การเป็นผู้ฟังที่ดีฟังแล้วก็ต้องรู้จักคิดตามด้วยเหตุและผล ไม่ใช่การฟังแบบให้เสียงผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาไปเท่านั้นนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดข้อสงสัยก็ต้องถามเพื่อให้ได้คำตอบหรือเพื่อให้เกิดความชัดเจนสุดท้ายก็ต้องมีการจดบันทึกหรือว่าลิขิตนั่นเองนะคะซึ่งก็ยังคงมีความจำเป็นมากๆซึ่งถ้าอยากจะให้ได้ผลดีก็ต้องฝึกฝนบันทึกสรุปเป็นแผนที่ความคิดหรือว่า mind mapping ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงหรือภาพรวมทั้งหมดของเรื่องนั้นๆนะคะ ส่วนการนำหลักอิทธิบาทมาใช้ก็จะส่งผลให้ประสบผลสำเร็จหรือว่าบรรลุเป้าหมายแน่นอนเลยซึ่งก็จะประกอบด้วยฉันทะหมายถึงความรักความพอใจในสิ่งที่มีอยู่หรือว่าสิ่งที่ทำ วิริยะ ก็คือความภาคเพียรและความขยันอย่างต่อเนื่อง จิตตะคือความเอาใจใส่มุ่งมั่นและรับผิดชอบสิ่งนั้นๆ และสุดท้ายวิมังสา หมายถึงความตระหนักไตร่ตรองถึงเหตุและผลด้วยปัญญาค่ะ